ขั้นตอนในการตั้งค่า wifi ให้กับบอร์ดควบคุม FarmPress รุ่น S หนึ่ง Channel เมื่อทำการติดตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อย ทำการเปิดเครื่องที่ตัวบอร์ด ให้สังเกตไฟ แอล อี ดี ที่หน้ากล่อง หากไฟกระพริบติดดับแบบนี้ แสดงว่าบอร์ดอยู่ในโหมดการตั้งค่า wifi ดูที่มือถือ เปิด wifi แล้วเชื่อมต่อ wifi ของตัวบอร์ด ชื่อ ฟาร์มไทยแลนด์ ตามด้วยรุ่นของตัวบอร์ด แล้วกดเชื่อมต่อ จะมีป๊อปอัพเด้งขึ้นเป็นหน้า ยู อาร์ แอล มาให้เลือก
สาม วิธีแก้ไขสำหรับผู้ที่ไม่มีป๊อปอัพเด้งมาหน้า ยู อาร์ แอล นี้ วิธีที่ หนึ่ง wifi ของตัวบอร์ดอาจหลุดการเชื่อมต่อ ให้กลับไปเชื่อมต่ออีกครั้งตามขั้นตอนก่อนหน้านี้ วิธีที่ สอง สแกน คิว อาร์ Code นี้ วิธีที่ สาม กรอก ไอ พี Address ในหน้าอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ของท่าน
เข้าไปที่ค้นหาสัญญาณ wifi เลือก wifi ที่ต้องการให้บอร์ดเชื่อมต่อ ใส่พาสเวิร์ดเข้าไป แล้วกดบันทึก สังเกตที่บอร์ด ไฟ แอล อี ดี จะดับไปเพื่อจับ wifi แล้วกลับมากระพริบรัวๆแบบนี้ แสดงว่าบอร์ดกำลังเชื่อมต่อ wifi อยู่ ถ้าไฟ แอล อี ดี ที่บอร์ดติดค้างแบบนี้ แสดงว่าบอร์ดเชื่อมต่อ wifi สำเร็จแล้ว ถือว่าเสร็จสิ้นการตั้งค่า wifi ให้กับบอร์ด FarmPress ค่ะ